ทุกคนเคยตื่นมาแล้วตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะว่า ตื่นมาทำไม หรือว่าช่วงนี้เนี่ยมีใครที่อยู่ในอารมณ์ดาวๆหวงหวงเหวงเหวงไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรหรือว่าจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไง ถ้าหากว่าทุกคนเป็นเหมือนกันนะคะ เอ๋ยก็ขอให้คลิปนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในกำลังใจสำคัญ แล้วก็ประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่เอ๋ยได้เจอมาและเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันเนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ oeychaoey อีกแล้วนะคะห่างหายไปนานมากจากการทำคลิปก็เอ๋ยไม่ได้ไปไหนนะคะไปจัดการปัญหาตัวเองมา ก็จริงๆแล้วช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่หนักหน่วงสำหรับใครหลายๆคนนะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิด-19 เนาะทำให้เราต้องเจอปัญหาต่างๆออกจากบ้านก็ไม่ได้ความปลอดภัยก็ไม่รู้ว่า มันจะดีหรือเปล่าเนาะมันจะปลอดภัยหรือเปล่าการที่เราออกไปข้างนอกแล้วมันจะติดเชื้อโควิดหรือเปล่ารวมถึงสุขภาพการงานการเงินเรียกว่าช่วงนี้เนี่ยเราหาความมั่นคงในชีวิตเราอะแทบไม่ได้เลยซึ่งที่หายไปเนี่ยเอ๋ยก็ไปจัดการปัญหาชีวิตตัวเองมาเหมือนกันแล้วก็อยากจะเอามาแชร์เอามาเล่าเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเอ๋ยเพิ่งเจอทางออกที่ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆก็เลยอยากจะเอามาเผื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะก่อนอื่นเลยต้องขอย้อนเล่ากลับไปว่าเอ๋ยเนี่ยทำงานอะไรเป็นอะไรแล้วปัญหาที่เอ๋ยเจอมาในช่วงเนี้ยมันคืออะไรเอ๋ยเนี่ยมีงานประจำเป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าวใช่ไหมซึ่งทำแบบมาแล้วแบบนานมากแล้ว 7-8 ปีแล้วแล้วก็เอ๋ยเนี่ยเร็วๆเนี้ยเพิ่งไปค้นพบอาชีพหนึ่งที่เอ๋ยรู้สึกว่า ฉันรักมันน่ะฉันชอบมันมากมันก็คือการร้องเพลงอาการที่เอ๋ยเนี่ยได้ร้องเพลงแล้วทำให้คนที่ฟังเราเนี่ยมีความสุขหรือว่าเราร้องเพลงเศร้าแล้วเขาอินตามร้องไห้ตามเนี่ยมันเป็นอะไรที่สิ่งเหล่านี้มันเป็นการเติมพลังชีวิตที่เอ๋ยได้มากเลยซึ่งก็บอกว่าไอชีวิตชิลๆเนี่ยอยู่ดีๆมันก็ชะงักหลังจากที่เจอโควิดระลอก3คือไม่รู้ว่าระลอกที่เท่าไหร่แต่ว่าไอระลอกล่าสุดเนี่ยเป็นระลอกที่หนักมากจนมันถึงจุดที่แบบ ตื่นมาถามตัวเองว่ากูตื่นมาทำอะไรวะหรือว่า นี่กูเป็นอะไรอะทำไมกูดาวขนาดนี้ทำไมกูรู้สึกทำอะไรก็ไม่มั่นใจทำอะไรก็แบบ สู้คนอื่นไม่ได้หรือแบบทำไมคนอื่นเขามีความสุขจังมันเป็นความคิดลบๆอะไรพวกนี้เนาะจนหน่อยก็ตัดสินใจว่าไม่ได้แล้วฉันจะนั่งเฉยๆแบบนี้ไม่ได้ฉันต้องทำอะไรเพื่อให้ตัวเองเนี่ย แบบ upskill หรือว่า productive ขึ้น เอ๋ยก็เลยตัดสินใจไปฝึกภาษาอังกฤษรวมถึงเอ๋ยไปหางานประจำทำซึ่งต้องบอกทุกคนก่อนว่าเอ๋ยอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยทำงานประจำเลยตลอด 27 ปีที่ผ่านมาเรียนจบแล้วเนี่ยเอ๋ยก็ไปเป็นฟรีแลนซ์เลยนะคะคือเอ๋ยมีประสบการณ์ด้านฟรีแลนซ์มาค่อนข้างเยอะแต่ว่าชีวิตของพนักงานประจำอ่ะเอ๋ยแทบจะแบบไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำอ่ะเราก็ไม่ติดเราก็ไปทำเพราะว่าเราอ่ะอยากที่จะแบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่างเงี้ยก็ไปทำกลายเป็นว่าไปทำแล้วอ่ะเราเข้าใจว่าการที่เราไปทำงานเนี้ยจะทำให้แบบจิตใจเราอ่ะมันฟูขึ้นหรือดีขึ้นแรกๆอ่ะมันก็ดีแต่พอทำไปแล้วอ่ะ มันก็ยังไม่ดีเว้ยมันก็ยังกลับมาแล้วก็แบบหนักกว่าเดิมคือกลับมาแล้วอ่ะก็กลับมาร้องไห้กลับมาแล้วก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกดาวรู้สึกหมดพลังมันหนักหน่วงจนกระทั่ง มันกระทบต่อชีวิตความสัมพันธ์คนรอบข้างเนาะไม่ว่าจะเป็นทางคุณพ่อคุณแม่เองหรือว่าทางแบบแฟนหรือว่าเพื่อนๆอย่างเงี้ยคือกระทบหมดเลยเอาเป็นว่าง่ายๆคือ แบบใครอยู่ใกล้ตัวทุกคนจะดูอมทุกข์หมดเลยเพราะว่าเอ๋ยแบบอมทุกข์ไว้มากแล้วก็พยายามหาอะไรทำเนาะทำนู่นทำนี่ทำนั่นจน มีวิธีนึงหรือว่ามันจะ work วะก็คือลองออกมาไหมเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่ลองย้ายที่อยู่เอ๋ยก็เลยลองย้ายที่อยู่จริงๆก็มาอยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะเราก็คิดว่ามันคงจะดีขึ้นกลายเป็นว่าย้ายสถานที่มันก็ยังไม่ได้ช่วยทำให้แบบเอ๋ยรู้สึกดีขึ้นกลายเป็นว่าแย่ลงด้วยซ้ำเอ๋ยจำได้ว่ามีอยู่วันนึงเอ๋ยไปเขื่อนแล้วก็ไปยืนอยู่ริมเขื่อน เลยก็ร้องไห้เว้ย ร้องไห้แบบร้องไห้แล้วมันถึงจุดที่ ใจเราอ่ะมันพูดกับตัวเองว่า หรือว่าเราหายไปเลยดีวะ เราไม่อยู่แล้วดีวะ อยู่แล้วเหนื่อยจัง ทำไมต้องเป็นแบบนี้มันเป็นฟีลเนี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบเนี้ยซึ่งเราก็หาต้นตอของมันไม่ได้แล้วมันก็มีความคิดเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะ ถ้ามันปล่อยไว้เป็นอย่างเงี้ยตลอด 4-5 เดือนที่ผ่านมาแบบเนี้ยมันเสี่ยงนะมันเสี่ยงที่จะแบบป่วยหรือว่าเป็นหนักซึ่งก็มีน้องคนนึงเนี่ยเขาก็เป็นห่วงเราเขาก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยพี่เอ๋ยลองแบบไปปรึกษานักจิตวิทยาหรือว่าแบบพวกเชี่ยวชาญทางด้านแบบ ที่ปรึกษานักจิตวิทยาดีไหมเราก็เลยตัดสินใจเลยว่าโอเคเราจะลองปรึกษานักจิตวิทยาดูหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนาะ วันนั้นก็น้องเนี่ยเขาก็ส่งคอนแทคมาให้เลยก็ทำการแบบจองซึ่งเอ๋ยจองเลยก็คือส่งมาคืนเนี้ยพรุ่งนี้เอ๋ยขอคุยเลยเพราะเอ๋ยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วแบบทรมานมากรู้สึกแย่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจองไปซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นการคุยผ่านวิดีโอคอลจริงๆเนี่ยของทางที่นี่เขาก็จะมีแบบคุยตัวต่อตัวคุยโทรศัพท์พิมพ์แชทคุยก็แล้วแต่ที่ว่าเราเนี่ยจะสะดวกอะไรเอ๋ยก็เลยโอเคงั้นก็เป็นวิดีโอคอลละกันการเตรียมตัวของเอ๋ยก่อนละกันนะคะสำหรับการที่เราจะคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาเนาะเอ๋ยก็เหมือนเรียบเรียงเรื่อง เรียบเรียงสิ่งที่เราอ่ะเคยเจอมาในอดีตก่อนว่าเราเป็นยังไงเราเป็นแบบอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็สิ่งที่เราทำปัจจุบันเราทำอะไรได้บ้างเราทำอะไรบ้างแล้วก็ตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรแล้วบ้างแล้วก็เล่าถึงปัญหาและความรู้สึกของเราว่า เรารู้สึกแบบเนี้ยมันคืออะไรเพราะว่าเอ๋ยอะหาต้นตอของปัญหาจริงๆไม่เจอเนาะว่าไอ้ที่แบบกูดาวกูเซ็งเนี่ยมันคืออะไรหลังจากที่ได้คุยกับนักจิตวิทยาเนาะแล้วเขาก็ถามถามถามเราว่าแบบไหนลองเล่าสิเราก็เล่าเล่าเล่าแบบหมดเปลือกเลยนะคะแล้วก็คือต้องบอกจริงๆว่า คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเก่งจริงๆอ่ะคือพี่เขาสามารถที่แบบฟังเรารอบเดียวแล้วเขาก็จับประเด็นแล้วเขาก็สามารถวิเคราะห์ออกมาได้ที่บอกว่าเราแบบทำให้คนอื่นที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเขามีความทุกข์อ่ะเราก็ไม่รู้เนอะว่ามันเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปปรึกษาแบบนักจิตวิทยาเขาก็สามารถแบบเห็นปัญหาได้แล้วก็แก้ปมปัญหาได้แล้วก็ให้เราแบบลองไปทำดูแล้วก็ follow up หลังจากที่เอ๋ยได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาเพียงแค่2ชั่วโมงนะคะก็ทำให้เหมือน energy เราอ่ะมันกลับมาเพราะเราอ่ะรู้แล้วว่าเส้นทางจริงๆที่เราจะเดินทางไปอ่ะเป็นยังไงเอ๋ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๋ยอยากจะเอาสิ่งเหล่านี้ มาแชร์หรือว่ามาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังว่าการที่เอ๋ยได้ไปคุยได้ไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาไม่ใช่เรื่องที่แย่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาสามารถช่วยคลายปมปัญหาจริงๆของเราได้หรือว่าให้เราเจอต้นตอของปัญหาจริงๆแล้วค่อยแก้ยังไงเอ๋ยก็หวังว่าข้อมูลที่เอ๋ยเนี่ยเล่าให้กับทุกคนฟังไปก็จะเป็นประโยชน์นะคะในการตัดสินใจเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราเอาเรื่องของเราเนี่ยไปพูดคุยหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วเอ๋ยว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่าดีกว่าปล่อยให้ตัวเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่ดิ่งหรือว่า depressed นะคะยังไงถ้าหากว่าใครเนี่ยที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้เอ๋ยด้วยนะคะหรือว่าถ้าหากว่าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีวิธีฮีลใจตัวเองได้บ้างในช่วงนี้ก็เอามาแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะวันนี้เอ๋ยลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ